คลิปนี้นะคะเราก็จะมาชวนนั่งสมาธิแบบคลื่นอัลฟานะคะ อย่างที่คลิปก่อนจะได้เล่าให้ฟังไปเกี่ยวกับการนั่งสมาธิแบบคลื่นอัลฟาที่มันทำให้จอยซึ่งเป็นคนที่นั่งสมาธิไม่ได้เลยนะคะ ได้เริ่มต้นที่จะนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ เพราะมันเป็นการนำเอา NLP ในเรื่องของการใช้ visualization เนาะเป็นกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ มารวมกับการทำสมาธิ แล้วมันทำให้การ visualization ของเราเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างภาพเห็นภาพ สิ่งที่เราต้องการอะได้ง่ายจริงๆ แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาชวนทุกคนนะคะ นั่งสมาธิไปพร้อมๆกันในบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือให้ทุกคนนะคะ หาที่ที่แบบนั่งสบายนะคะ เงียบสงบ แล้วก็ไม่มีอะไรรบกวนนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบายที่สุดค่ะ นั่งในท่าที่ผ่อนคลายมากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆหลับตาลงค่ะ ค่อยๆหลับตาลงค่ะ
หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก ค่อยๆหายใจเข้า หายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ค่อยๆโฟกัสไปทีละจุดของร่างกาย และผ่อนคลายทีละจุด โฟกัสไปที่หน้าผาก ผ่อนคลายที่หน้าผาก ผ่อนคลาย เบาสบาย ดวงตาของคุณผ่อนคลาย เบาสบาย ริมฝีปากของคุณ ผ่อนคลาย เบาสบาย แขนของคุณ ผ่อนคลาย เบาสบาย มือของคุณ ผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลายที่ท้อง ผ่อนคลายที่หลังของคุณ ขาของคุณเบาสบาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ให้คุณจินตนาการ มองเห็นประตูบานใหญ่ อยู่ข้างหน้าของคุณ ประตูบานใหญ่บานนี้ จะพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการจะเป็น ชีวิตที่คุณต้องการจะเป็น สิ่งที่คุณต้องการจะมี ที่ที่คุณต้องการจะไป ให้คุณนึกถึงชีวิตในแบบที่คุณต้องการ มันอยู่ที่หลังประตูบานนั้นแล้ว คุณกำลังเปิดประตูบานนั้น และก้าวเข้าไปสู่สถานที่ที่คุณต้องการจะไป กลายไปเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น ชีวิตแบบที่คุณปรารถนา มองให้เห็นสถานการณ์เป็นภาพ และคุณเป็นคนคนนั้น ที่อยู่ในสถานการณ์นั้น คุณกำลังพาครอบครัวไปเที่ยวที่ทะเลหรือเปล่า มีใครอยู่ที่นั่นบ้าง คุณรู้สึกยังไงเวลาที่อยู่ตรงนั้น มีความสุขแค่ไหน ตื่นเต้น ภูมิใจ หรือมีความรู้สึกยังไง นึกถึงความรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนั้นจริงๆ แทนตัวเองเป็นคนที่อยู่ตรงนั้น คุณได้ก้าวข้ามไปอยู่ในจุดที่คุณเป็นจริงๆแล้ว ชีวิตแบบที่คุณต้องการ ให้เห็นทุกอย่างเหมือนภาพที่เป็นความจริง มีใครอยู่ตรงนั้น คุณใส่เสื้อสีอะไร มีเสียงอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง ได้กลิ่นอาหารโชยมาหรือเปล่า มีลมพัดผ่านเส้นผม จนปลิวสยายไหม หรือคุณกำลังอยู่ท่ามกลางคนที่ชื่นชมคุณ หรือคุณกำลังยืนอยู่บนเวที กำลังรับรางวัล หรืออยู่ในจุดไหน ให้คุณจินตนาการ เสมือนว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้น มองให้เห็นภาพเหล่านั้น เหมือนภาพแห่งความจริง หลังจากนี้จอยจะเงียบและให้เวลาคุณ อยู่ในภาพในจินตนาการของคุณ เอาละค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มกลับมาอยู่ในปัจจุบันนะคะ นับถอยหลัง 3 2 1 คุณเริ่มรู้สึกที่ขาของคุณ รู้สึกที่มือของคุณ คุณกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าคุณนั่งแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ก็ลองพิมพ์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ ก็อยากให้คือมีเวลาว่างก็ทำได้บ่อยๆเลยนะคะ ช่วงไหนที่เรารู้สึกสับสน เรารู้สึกว่าวุ่นวายชีวิตนะคะ การที่เราได้สงบอยู่กับตัวเองนะคะ มันก็ช่วยให้เรา มีสมองปลอดโปร่งแล้วก็น่าจะไปต่อในชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ แล้วการทำแบบนี้มันก็คือการที่เรากำลัง ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาค่ะ เพราะมันคือการ visualization มันคือการใช้จินตนาการแล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ ที่จะไปดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาค่ะ แล้วใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรรู้สึกยังไงนะคะ พิมพ์มาได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ